สวัสดีครับผมนี่คือรายการ TLG ครับ ไอ้ไอ้คนที่ถ่ายผมมีสามคนครับ มาเริ่มเริ่มเริ่มมาผมมา มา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  มา มาตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย ขี่ต่อไปแสงสว่าง <coughs> นี่เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเชียร์ เซิร์ฟอะไรวะเซิร์ฟอะไรวะนี้อ่ะเออเซิร์ฟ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  Black Devil เซิร์ฟ Black Devil กูอ่านแหลกหน่อยนะครับ <laughs> เออ เออ ลังถ่ายมันมันอยู่ไหนเนี่ยโห อ่ามาตามมาตาม มาตามมาสั้นสั้นตามมาตามมา พวกพวกเขาไม่ได้พูดกับผมนะเขาพูดในเกมเอา คนที่ ลง คนที่ถ่ายรายการมีมีชื่อชื่อในเห็นในเกมเลยครับ ชื่อในเกมเลย เซิร์ฟอ่านแหลกเลยนะครับเพราะคอมกูแหลกเซิร์ฟไม่แหลกหรอกคอมกูแหลกเฉยๆ บอกจาก นาย GTA ตัวเลเวอร์เกมเมอร์ แกทำงานทำงานทำงาน มันตายมันตายมันตาย มันตายเฉยเลย ไอ้ไปไปคุมรัฐไปคุมป้องกันดีกว่า คอมกูอ่านแรงนะครับเพราะกู เปิดโปรแกรมเยอะนะครับ ปู้ป้องกันแต่ไม่มีโจรมาปล้นเลยสัตว์เอ้ยไม่ใช่กูคุมหา หา มามามา มามา นี่คือคนที่ได้มาครับกับผมนะครับ FewGamer ที่จะที่จะถ่ายกัน มา คุม ที่เกียจถ่ายเยอะไม่อยากหยุดไม่ได้ครับบล็อกผมชาวบล็อกครับ ผมหยุดไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้ครับมันปล้นเลยครับมันปล้นเลย เอ้ยไอ้เหี้ย อืมอืมอืม อินโตรายการอีก ไก่เกมเมอร์สอง อืมเดินมาอย่างสง่างามแม่งเดินอย่างเกียร์เลย <laughs> วูบเปิด slow motion แล้วก็เข้าแบบกินเกียน แล้วก็แหลก <laughs> ไม่ต้องใจอ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ จุด อ่า เดี๋ยวติดตาม part สองต่อนะครับ part นี้ขอลาแค่นี้พอแล้วก่อนโลกแสงหมดลายอู้อู้อู้